พี่น้องว่าอีหยังนี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่เขามาอยู่นี่ได้จังใดนี่ เขามาอยู่นี่ได้จังใดพี่น้อง อุ้ยตาย่าน ตาย่านพี่น้องผม ตาย่าน เขามาอยู่นี่ได้จังใด เหรอ โอ้ยพี่น้อง โอ้ เฮ้ย พี่ใหญ่แมงมุมเต็มอยู่มันเข้ามาได้จังใดวะ เฮ้ยพี่น้องมันเข้ามาได้จังใดนี่พูดนะ ใหญ่แมงมุมเต็มอยู่ มันพามาได้จังใดพี่น้อง ฮะ ฮะ พี่น้องว่าอีหยัง แลบลิ้นแลบแลบอยู่พี่น้อง เอามือสู้ได้บ่ โอ้ยไปลงไปลงจับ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 หาง จับหางจับหางเฮ้ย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 จับหางจับหาง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับหาง จับหางไปแล้วพี่น้องจับหางไปแล้วจะเป็นงูหยังจะเป็นงูหยังบ่ฮู้จะเป็นงูหยังบ่ฮู้จะเป็นงูหยังบ่ฮู้จับหางไปแล้วโอ้ยไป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 โอ้โอ้พี่น้องโอ้ยยันปล่อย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 เฮ้ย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  เฮ้ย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  งูหยังวะ งูหยังพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย เอามันเข้าไปได้จังไดวะมันเข้าไปกินหนูบ่พี่น้องเขาไม่กินหนูเปล่าโอ้ เฮ้ย บ่มีได้ยินเสียงอีหยังขวข้าขวข้าเปิดเบิ่ง ตกใจตื่นเต้นสุดขีดเลยพี่น้องว่ามันหยังเปิดไปลาดฟาดอยู่ จับไปทหารงูเห่าบ่นี่ งูเห่าเด้นี่งูเห่า ระวังมันตอดตาเด้อพี่น้อง เจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไส จับหางอีกก่อน จับหางอีกก่อนพี่น้องเอาออกดินี่บ้ามีแหงว่าเสียวหนูเขามาเลี้ยงอยู่ บ้ามีแหงว่าเสียวหนูเขามาเลี้ยงอยู่พี่น้อง พูดนะ เขามาอยู่ในโบกหนูเสยเลย เขามาอยู่ในโบกหนูเสยเลย โอ้ยช็อกพี่น้อง ช็อกพี่น้องผม จับหางเอา ขึ้นมาอีกแล้ว จับหางบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ยกับ YouTube ช่องอีสานบ้านเวฝากที่ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์พี่น้องผม เฮ้ย มันเข้ามาเองพี่น้องมันเข้ามาเอง มันเข้ามาเองบ้ามีบ่ได้ไอ้นี่มันเข้ามาเองมันเข้ามาเอง มันเข้ามาเอง อืม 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 อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยตอดบ่พี่น้องตอดบ่นี่ พี่น้องว่าตอดบ่ จับจับจับ จับบ่ได้เลยพี่น้อง จับบ่ได้เลยจับบ่ได้เลย